เมื่อวานนี้เนี่ยมีการอภิปรายจากรองนายกรัฐมนตรี แต่ว่าอภิปรายในนามของการเป็นสสนะไม่ได้ในหมวกของการเป็นรัฐมนตรี ในนามหมวกของสสพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้พูดอภิปรายที่เป็นรูปธรรมในเรื่องของการหาทางออก ผมจับสรุปมาเป็นสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องการเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคุณจุรินทร์เนี่ยบอกว่าพูดตรงๆเลยก็คือว่าข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมคือเขาต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แล้วมันก็มีร่างของทางฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลเองอยู่แล้วอ่ะถูกไหมซึ่งมันควรที่จะนำขึ้นมาพิจารณาในวาระที่หนึ่งในขั้นรับหลักการได้ทันที โดยไม่ควรที่จะมีเงื่อนไขอะไรที่ทำให้สังคมเขาเข้าใจว่าตั้งใจที่จะเตะถ่วงยืดเวลาอีกต่อไปแล้ว แล้วท่อนต่อไปนี้สำคัญ เพราะว่าสสพลังประชารัฐพูดก็พูด อย่างคุณไพบูลย์นิติตะวันแกเปิดชื่ออยู่แล้วว่า แกบอกเลยว่าหัวชนฝาก็ต้องทำประชามติก่อนที่จะมาโหวตกันตั้งแต่วาระแรก ปรากฏคุณจุรินทร์พูดเลยครับว่า การทำประชามติก่อนรับหลักการหรือเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยอย่าทำอีกมันเป็นการยืดเวลา การทำประชามติเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเขียนไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าให้ทำหลังจากผ่านวาระสามก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้าทำครั้งนั้นทีเดียวก็พอเพราะมันชัดเจนอยู่แล้วจะไปทำเพิ่มเติมอีกขั้นตอนหนึ่งเพื่ออะไรมันก็จะทำให้ถูกสังคมเขามองว่านี่แหละยื้อแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ในประเด็นนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมันมีส่วนที่น่าสนใจอยู่ตรงหนึ่งซึ่งคุณจุรินทร์ก็พูดคือเรื่องร่างที่มันพร้อมที่จะโหวตได้เลยเมื่อเปิดประชุมสภาสมัยสามัญเดือนหน้ามีอยู่หกร่างคือร่างของพรรคร่วมฝ่ายค้านกับร่างของพรรคร่วมรัฐบาล แต่มันขาดร่างของไอลอที่เขาเรียกกันว่าร่างของประชาชนและข้อเรียกร้องผู้ชุมนุมคือเขาต้องการให้รับร่างฉบับนี้ไม่ใช่ฉบับของพวกสส ประเด็นก็คือว่าร่างนี้ยังติดขั้นตอนตามกฎหมายอยู่จะสามารถเข้าสภาได้วันที่สิบสองหลังจากนั้นต้องมีการบรรจุ คุณจุรินทร์ก็เลยพูดขึ้นมาว่ามันต้องเลือกแล้วล่ะถ้าหากว่าเราจะเร่งทำเราพิจารณารับร่างหก ญัตติที่มีอยู่ก่อนของบรรดาสสไปก่อนจะโดนด่าว่าตั้งใจทิ้งร่างประชาชนให้ตกไหม กับประเด็นที่สองคือถ้างั้นรอร่างฉบับไอลอให้เข้าสภาได้ก็ต้องรอเป็นหลังวันที่สิบสองก็จะโดนด่าหาว่าตั้งใจยื้อเวลาอีกไหม ดังนั้นขอให้ตั้งกรรมการสามฝ่ายคือทั้งสสสสสฝั่งรัฐบาลสสฝั่งฝ่ายค้านและสวมาคุยกันหาข้อดีข้อเสียของสองแนวทางนี้เพื่อให้ได้ข้อสรุปออกมา ทีนี้มันมีผลยังไงมันมีผลสำคัญอย่างนี้ครับคุณผู้ชมถ้ามีการลงมติรับหลักการในวาระหนึ่งไปแล้วเนี่ยตอนวาระสองเนี่ยก่อนที่จะพิจารณาเขาจะต้องมีการตั้งกรรมาธิการพิจารณาร่างขึ้นมา ทีนี้ถ้าหากว่าไม่มีร่างของไอลอเนี่ยนะฮะแล้วตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเลยเนี่ยกรรมาธิการตามกฎของการประชุมสภามันจะต้องแบ่งโควต้าเป็นสัดส่วนต่างๆซึ่งมันจะไม่มีสัดส่วนโควต้าของตัวประชาชนคนนอกเข้ามาเนื่องจากไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับในหกร่างนี้ ดังนั้นถ้าหากว่ารับหกร่างนี้ไปก่อนตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเลยแล้วค่อยร่างไอลอค่อยขึ้นมาอย่างเงี้ยตัวกรรมาธิการมันตั้งไปแล้วไม่มีตัวแทนจากฝั่งไอลอจากฝั่งประชาชนเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะให้มีต้องรอจนกระทั่งผ่านวันที่สิบสองร่างของไอลอเข้าสู่คิวของญัตติแล้วค่อยตั้งกรรมาธิการกรรมาธิการอันนั้นน่ะถึงจะสามารถมีตัวแทนของทางฝั่งประชาชนเข้ามาได้พอยต์สำคัญเนี่ยมันคืออยู่ตรงนี้นะฮะทีนี้คุณจุรินทร์เนี่ยได้พูดถึงในพอยต์ที่สองสำหรับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตรงนี้ก็คือขอให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเหมือนพูดง่ายๆเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์นะฮะโดยจะต้องมีส่วนประกอบจากทั้งในและนอกสภาไม่ต่ำกว่าเจ็ดฝ่ายให้กรรมการชุดนี้มีหน้าที่แสวงหาคำตอบแบบเป็นรูปธรรมด้วยนะเร่งหารือกันว่าหาจุดร่วมสงวนจุดต่างเพื่อหาทางออกให้กับประเทศให้ได้ ลองฟังเสียงคุณจุรินทร์ดูครับ
ชุดนี้มีหน้าที่ในการแสวงหาคำตอบที่เป็น ทางออก ที่เป็นรูปธรรมให้กับประเทศ อะไร ที่เห็นพ้องต้องกันได้ ก็ให้ผู้ที่มีหน้าที่ รับ ข้อสรุปที่เห็นพ้องนั้นไปดำเนินการในทันทีโดยไม่ชักช้า ซึ่งผมก็คาดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญน่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่เห็นพ้องต้องกันได้ ประการที่สองส่วนอะไรก็ตามที่ยังมีความเห็นที่ต่างกันอยู่ก็แขวนไว้ก่อน แล้วก็เร่งหารือร่วมกันเพื่อหาจุดร่วมที่อาจจะยังมีประเด็นเพิ่มเติมที่เห็นตรงกันได้ต่อไป โดยเน้นรูปแบบของการจับเข่าคุยกันอย่างสร้างสรรค์ อะไรที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถอยได้ก็อาจจะต้องถอยคนละก้าวหรือคนละสองก้าวอย่างที่ท่านนายกได้เสนอความเห็นไป ทั้งนี้ก็เพื่อให้สามารถดำรงเป้าหมายที่จะมุ่งหาคำตอบและทางออกให้กับประเทศด้วยความปรารถนาดีให้กับบ้านเมืองให้ได้อย่างเป็นรูปธรรมต่อ
คือคณะกรรมการแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วอย่างน้อยสองครั้งย้อนไปครั้งล่าสุดคือสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นมันก็มีการชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยรุนแรงเช่นเดียวกันก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการสมานฉันท์ขึ้นมาในยุคที่คุณชัยชิดชอบเป็นประธานรัฐสภาเนี่ยนะฮะนายกรัฐมนตรีก็เสนอไปที่สภาให้มีการตั้งขึ้นมาแล้วมันก็เนี่ยแหละก็มีขึ้นมาทีนี้ประเด็นก็คือว่าหลายคนมองว่าสุดท้ายมันก็จะเหมือนเดิมอย่างอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยอดีตอดีต อดีตคณบดีนะคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยคุยกับผมบอกว่าสุดท้ายแล้วแพทเทิร์นของสภาก็คือตั้งกรรมาธิการกรรมาธิการก็ไปแสวงหาความคิดเห็นทำเป็นรายงานแล้วก็มาส่งไปที่สภาอย่างมากสิ่งที่สภาทำได้ก็คือส่งไปที่รัฐบาลสุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยคืออาจารย์ยุทธพรเชื่อว่าสภาเนี่ยประชุมกันให้ตายเถอะสองวันนี้ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เพราะกลไกของสภาทำได้อยู่แค่เท่านี้
อ่ะอ่ะ